ขณะที่การลอบยิงนักกวีเสื้อแดงกลางวันแสกๆที่ร้านอาหารครกไม้ไทยลาวเมื่อวานนี้ได้สร้างข้อสงสัยให้กับสังคมนะคะว่าเป็นการไล่ล่าแกนนำคนเสื้อแดงหรือไม่เราจะไปติดตามร่องรอยกระสุนนะคะปลิดชีพไม้หนึ่งก.กุนทีกับทีมข่าว DNN ค่ะ
ครับคดีที่ได้รับความสนใจจากสังคมณขณะนี้ก็เป็นคดีของคุณไม้หนึ่ง ก.กุนทีนะครับนักกวีคนเสื้อแดงที่ถูกลอบยิงจนเสียชีวิตที่บริเวณคกไม้ไทยลาวแห่งนี้นะครับ โดยการกระทำดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างอุกฉกรรจ์นะครับเพราะว่าได้ดักลอบยิงในเวลากลางวันแสกๆเราจะไปย้อนรอยดู วินาทีที่คุณไม้หนึ่ง ก.กุนทีถูกลอบยิงจนเสียชีวิตกันครับ ทีมข่าว DNN ได้สอบถามพนักงานร้านอาหารคกไม้ไทยลาวถึงเหตุการณ์การลอบยิงนายกบลดวงผาสุขหรือไม้หนึ่ง ก.กุนทีว่า ไม้หนึ่งมักจะรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งนี้เป็นประจำนาทีที่กวีไพ่ถูกจ่อยิงยังคิดว่าเป็นเสียงประทัด จึงไม่ได้สนใจและคนในร้านอาหารก็ไม่มีใครทราบ เพราะร้านอาหารมีลูกค้ามากและมีการเปิดเพลงอยู่ตลอดเวลา จนเกิดเหตุชุลมุนถึงได้ทราบว่าคุณไม้หนึ่งถูกยิง ขณะเดียวกันพนักงานร้านอาหารคกไม้ไทยลาวได้นำทีมข่าว DNN เปิดกล้องวงจรปิดเพื่อดูลำดับเหตุการณ์ก่อนคุณไม้หนึ่งจะเสียชีวิต โดยในเวลา 11:30 น.คุณไม้หนึ่งกับอาจารย์หวานสุดารังกุพันธ์และเพื่อนอีก2คนเดินทางมารับประทานอาหารนั่งตรงโต๊ะที่ติดกับบริเวณทางออก หลังจากนั้นได้จ่ายเงินค่าอาหารและเดินไปยังลานจอดรถเพื่อขึ้นรถในเวลา 13:41 น.ก่อนที่อีก2นาทีต่อมาคนร้าย2คนที่ได้ดักรออยู่ก่อนหน้านี้แล้วได้ใช้ปืน 11 มม.กระหน่ำยิง4นัดซ้อนเข้ากลางอกส่งผลให้ไม้หนึ่งฟุบคาที่นั่งรถคนขับก่อนที่คนร้ายทั้ง2คนจะหลบหนีด้วยรถจักรยานยนต์ไปทางซอยลาดพระเขาอย่างลอยนวล ครับพื้นที่ข้างหลังผมณขณะนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่คุณไม้หนึ่งพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับเดินออกมาเพื่อที่จะมาขึ้นรถในบริเวณณจุดนี้นะครับ พอคุณไม้หนึ่งขึ้นรถนะครับก็มีคนร้ายตามที่พยานละแวกแห่งนี้ระบุนะครับว่าคาดว่าคนร้ายน่าจะกระหน่ำยิงมาจากบริเวณด้านนี้นะครับ ประมาณ4นัดนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นรถที่บริเวณต้นไม้แห่งนี้นะฮะมีมอเตอร์ไซค์จอดรอดักอยู่นะครับแล้วก็กระหน่ำยิงอีกนัดหนึ่ง โดยหลังจากนั้นนะครับพลเมืองดีนะครับพอเห็นก็ได้ช่วยชีวิตของคุณไม้หนึ่งนะครับโดยจะเห็นจากกองเลือด ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ก่อนที่จะนำไปส่งที่โรงพยาบาลครับ และด้านหลังผม ตรงนี้นะครับที่เป็นถนนนะฮะ คาดว่าจะเป็นเส้นทางหลบหนีของกลุ่มคนร้ายนะครับ ขณะเดียวกันพยานที่อยู่ในบริเวณแถวร้านอาหารคกไม้ไทยลาวเล่านาทีชีวิตนี้ว่า มีคนร้ายอยู่2คนใส่หมวกไหมพรมซุ่มสังหารไม้หนึ่งอยู่ที่บริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์ก่อนจะลั่นเหนี่ยวไกกระสุนปลิดชีพไม้หนึ่งจนเสียชีวิตณเวลานี้คงต้องฝากความหวังให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ในเร็ววัน เพื่อคลี่คลายความสงสัยต่อสังคมว่า เป็นการไล่ล่าแกนนำคนเสื้อแดงหรือไม่ เพราะสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันชวนให้น่าคิดเป็นอย่างยิ่ง พงษ์พิพัฒน์ภูขาวถ่ายภาพ ธเนศ ศรีวิรันทีมข่าว DNN รายงาน